สวัสดีค่ะอากาศร้อนๆกับเทศกาลสงกรานต์ก็กลับมาอีกครั้ง เพื่อนๆคงเริ่มมองหาที่เล่นน้ำกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตามแจ่งต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่ที่เพื่อนๆไปเล่นน้ำกันทุกปีมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เรามีคำตอบให้ได้ทราบกันค่ะ แจ่งศรีภูมิแต่เดิมเรียกว่าสลีภูมิ หมายถึงสีของเมืองเชียงใหม่ในอดีต ใกล้มุมกำแพงเมืองนี้มีต้นไทรซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคล เป็นที่มาของความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรืองของเชียงใหม่ มุมกำแพงเมืองนี้จึงได้ชื่อว่าแจ่งศรีภูมิ หากใครนึกไม่ออกว่าแจ่งศรีภูมิอยู่ตรงไหนก็แถวแถวหมูกระทะชุมแพนั่นแหละค่ะ แจ่งกระตั้มในอดีตบริเวณมุมกำแพงเมืองด้านใน เป็นที่ลุ่มมีคลองส่งน้ำจากแจ่งหัวลินมาสิ้นสุดที่นี่ จึงมีสภาพเป็นหนองน้ำและมีปลาชุกชุม ชาวบ้านใช้กระตั้มในการจับปลา มุมกำแพงเมืองนี้จึงชื่อว่าแจ่งกระตั้มนับแต่นั้นมา แถวแถวแจ่งกระตั้มจะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันบ่อยๆ วันสงกรานต์นี้ถ้าใครอยากจะลงไปเล่นน้ำบริเวณนี้ก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะน้ำมันจะลึกนิดนึง มาต่อกันที่แจ่งกู่เรือนค่ะ หรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกว่าแจ่งกู่เฮือง เป็นเพราะว่าเป็นที่บรรจุอัฐิของหมื่นเรือนค่ะ แจ่งนี้ถือเป็นแจ่งหน้าด่านเลยนะคะ ซึ่งแจ่งนี้จะเป็นแจ่งที่รถจากต่างอำเภอเริ่มทยอยเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ ก็เลยดูไม่ค่อยวุ่นวายเท่าแจ่งอื่นๆนะคะ สุดท้ายนะคะ แจ่งหัวริน แจ่งนี้เป็นแจ่งที่รถติดสุดๆ แต่ก็มันสุดๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใกล้กับกาดสวนแก้วซึ่งเป็นที่จัดคอนเสิร์ตทุกปี ในอดีตมุมกำแพงเมืองนี้เป็นที่รับน้ำจากห้วยแก้ว เพื่อนำมาใช้ในเมืองจึงเรียกมุมกำแพงเมืองนี้ว่าแจ่งหัวลินค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคงได้รู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแจ่งต่างๆในเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดที่เราเล่นน้ำสงกรานต์กันทุกปีแล้ว เมื่อได้ทราบถึงที่มาที่ไปกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกันรักษาแจ่งทั้งสี่ไว้ ให้อยู่เคียงคู่กับเมืองเชียงใหม่ไปตราบนานเท่านานนะคะ